กระผมอดิศรเพียงเกษครับ วันนี้ขออนุญาตพูดเรื่องส่วนตัวบ้างนะครับ ปัจจุบันผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ผมมักจะรายงานความคิดเห็นในทางการเมือง ผ่านโซเชียล ที่เรียกว่า TikTok Facebook หรือสื่ออื่นใด รวดเร็วดีนะครับ สมัยก่อนไม่มี TikTok ไม่มีโซเชียลอย่างนี้ กว่าจะเป็นข่าวเป็นข่าวได้ โอ้ ต้องใช้เวลาพอสมควรสื่อไปหาพี่น้องประชาชน ปัจจุบันนี้พูดกันปั๊บ ไม่ถึงวินาทีก็รู้กันทั่วโลก ผมจึงใช้ TikTok ในการแสดงความคิดเห็นในทางการเมือง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมืองมาเป็นประจำ แน่นอนที่สุดครับ มีทั้งคนเห็นด้วยที่ดูผมฟังผมและคนไม่เห็นด้วยครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เห็นด้วยขอขอบคุณ ไม่เห็นด้วยก็ขอบคุณครับ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีชั่วและมีดีครับ เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> เห็นตรงกันก็ดี เห็นไม่ตรงกันก็เป็นความสวยงาม แต่บางทีบางท่านนะครับที่มาวิพากษ์วิจารณ์ในการดูผมแล้ว แม่อารมณ์ค่อนข้างจะหยาบหยาบคาย อาจจะเป็นพื้นฐานสันดานของพวกท่านก็ไม่รู้ มีอคติไม่ได้ใช้วิชา มีอวิชชาครอบงำอยู่โดยตลอด อ้าวให้อภัยซึ่งกันและกันครับ แต่ก็จะบอกให้ทุกท่านว่า เห็นดีเห็นงามด้วยกันนั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่เห็นดีเห็นงามก็วิพากษ์วิจารณ์กันมา ผมผมนี่ชอบเขียนกลอน <laughs> เพราะอยู่ตั้งแต่สมัยโรงเรียนเทพศิรินทร์เข้าธรรมศาสตร์นิติศาสตร์ ผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองมาเยอะครับ ผมเป็นสสปีสองห้าสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งจนถึงปัจจุบัน อยู่ยงคงกระพันมา พอสมควรนะครับในรุ่นผมนี่ค่อนข้างจะหายากในสภาแล้ว คุณจาตุรนต์ฉายแสงเป็นสองห้าสองเก้ายังมีคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐาน คุณวันมูฮัมหมัดนอมทาครับ รุ่นราวคุณชวนในสองห้าหนึ่ง หนึ่งสอง คุณพ่อผมทองปักเพียงเกตสองห้าหนึ่งแปด สสรุ่นหลังๆ เอฟ ซี รุ่นหลังๆอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้ ผมยืนในแนวทางประชาธิปไตยมาโดยตลอด เป็นกรรมการบริหารพรรค ไทยรักไทยครับถูกตัดสิทธิ์ โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตุลาการรัฐธรรมนูญ ที่คณะรัฐประหารตั้งขึ้นมา ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรค หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ห้าปีนะครับ ผมไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร ไม่ว่าการรัฐประหารในยุคใด สมัยใด ครับวิพากษ์วิจารณ์กันไป ผมชอบอ่านในโซเชียลครับยกตัวอย่าง วันนี้ผมอ่านใน X ใน Twitter เขาเขียนน่าฟังนะครับผมได้จดมา ผมจดมา อันไหนดีผมก็เขียนไว้บันทึกไว้ครับ เลือกตั้งปีสองห้าหกหก กูกาเพื่อไทย กูยังได้นายกจากเพื่อไทยสองคน ส่วนนายกอีหนู นั้น เป็นนายกของแถม เพราะอีส้มมันจัดให้ <laughs> อย่าโกรธนะครับ เลือกเพื่อไทยยังได้นายกสองคน เลือกก้าวไกลประชาชนได้คุณหนู แต่วาทกรรม งดงาม พลั่งพลู ทำตัวอย่างรู้ฟ้าดิน อันนี้โซเชียลสอนนะครับสอนการเมือง อันไหนดีก็เอามาพูดต่ออันไหนไม่ดีก็เก็บไว้ เรื่องอย่างนี้วิพากษ์วิจารณ์กันไปครับ บอกว่าพรรคเพื่อไทยที่ผมสังกัดอยู่จะตกต่ำไม่มีทางหรอกครับเพราะว่าคนเสื้อแดงเป็นแล้วเป็นเลย คนที่รักสามสิบบาทรักษาทุกโรค รักแล้วรักเลยครับเพราะเขาได้ประโยชน์ในครอบครัวเขาที่เจ็บไข้ได้ป่วย ปราบยาเสพติดกองทุนหมู่บ้าน เป็นการริเริ่มของพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรทั้งนั้นครับ ผมอยู่ที่นี่ ผมถึงมั่นใจ ว่าการเลือกตั้งซ่อม ที่จังหวัดกาญจนบุรี บ่อพลอยเลาขวัญห้วยกระเจาหนองปลือ สี่อำเภอนี้เขตสี่ครับ ผมมั่นใจว่าพลเอก ดรชินวัตรแมนเดตเบอร์สอง ของพรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย เพราะเขตนั้นเป็นฐานที่มั่นของคนเสื้อแดงครับ คนเสื้อแดงไม่ชอบ คนที่จะมาหักหลัง หรือเขาพูดว่าคนที่ ผันตัวเองเป็นงูเห่า เอาสสพรรคเพื่อไทยไปสนับสนุนตนเองเพื่อให้เป็นรัฐมนตรีแล้วส่งลูกสาวมาลงทวงตำแหน่งนายกทวงตำแหน่งผู้แทนราษฎร เสียเงินเลือกตั้งเป็นร้อยร้อยล้านครับ ผมเชื่อมั่นว่าคน เมืองกาญจะสั่งสอนนักการเมืองแบบนี้ ต้องสร้างประชาธิปไตยจิตวิญญาณประชาธิปไตยขึ้นมาพร้อมกัน ขอบคุณล่วงหน้านะครับ พลเอกชินวัตรแบนเดตเบอร์สองนะครับเพื่อไทย ครับก็เป็นด้วยประการฉนี้แหละครับ ก็พูดจาให้ฟัง เพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ให้อยู่ในกรอบ ของความคิดเห็นที่เป็นจริง อย่าใช้อารมณ์ หรือเป็นคีย์บอร์ด พออดิศรออกมากูก็ต้องด่าอย่างนี้ มันไม่ชอบด้วยเหตุด้วยผล มันไม่ใช่วิธีการของคนรุ่นใหม่คิดกัน คนรุ่นใหม่ต้องดูสมองนะครับ ดูอายุก็ใช่อยู่แต่ไม่ใช่วินิจฉัยเด็ดขาดว่าเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ ต้องศึกษาประวัติศาสตร์ การเมืองที่ผ่านมา ประสานกับการเมืองปัจจุบันเพื่อจะเดินต่อไป ฝากไว้นะครับ การเมืองยังอยู่กับพวกเราตลอด มนุษย์เป็นสัตว์สังคมและมนุษย์เป็นสัตว์การเมืองครับ ขอบคุณนะครับ ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับกับผมครับ ขอบคุณครับ